สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำคลิปง่ายๆเลยค่ะเอาไว้ทานกันแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ 2-3 วันนะคะ เวลาเราไปซื้อเขาอันละ20กว่าบาทนะคะ27 บาทหรือไงเนี่ยเป็น แซนด์วิชนะคะ เขาเรียกอะไรแซนด์วิชสาหร่ายไข่กุ้งกับปูอัดค่ะ นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็ตักไข่กุ้งนะคะไข่กุ้งที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะผสมเราชอบน้อยชอบมากแล้วแต่เรานะคะ ผสมกับมายองเนสค่ะมายองเนสธรรมดาเราเนี่ยค่ะ เนี่ย ย่าใช้ยี่ห้อ QP ค่ะ รสดั้งเดิมค่ะ มากน้อยแล้วแต่เรานะคะแล้วเราชอบก็เทใส่ปกติเราเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอามาทาค่ะทาขนมปังนะคะ แล้วแต่บ้านใครจะชอบซอสน้อยซอสเยอะนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะแล้วก็ล้างมือก่อนนะคะป้องกัน ของเราบูดนะคะเราต้องวางให้ได้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะต้องวางให้ได้อย่างนี้เวลาผ่าแล้วเราก็จะเห็นไหม เห็นอันหนึ่งพอดีนะคะให้ตรงครึ่งหนึ่งของเขานะคะ นี่แค่นี้อะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ วางขนมปังนะคะขนมปังย่าใช้ขนมปังธรรมดานะคะเอามาตัดขอบเอานะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็สาหร่ายยำสาหร่ายนะคะ ย่าซื้อมาจากตลาดเหมือนกันค่ะนี่ยำสาหร่าย นี่ค่ะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ทีนี้เราทำเองเราชอบสาหร่ายเยอะเราก็ใส่สาหร่ายเยอะเราชอบสาหร่ายน้อยเราก็ใส่สาหร่ายน้อยนะคะ ย่าจะทำสองอย่างนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ตัดตรงนี้นะคะเดี๋ยวตัดแล้วเรามาห่ออีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าเห็นไหมเวลาเขาทำขายจะไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีการตัดสาหร่ายให้เราเห็นนะ อันนี้เราตัดสาหร่ายนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็วางปูอัดนะคะ เพื่อนๆจะแบก็ได้นะคะแบอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะได้หมดนะคะนี่ ไม่ยึดติด นี่ค่ะแล้ววางขนมปังเราเลย แค่นี้เองค่ะ บางคนนะคะเขาก็ห่อก่อนนะคะห่อให้ไม่อะไรนะไม่ปิ้นไปปิ้นมาค่ะแต่ว่าอันนี้เราจะใส่กล่องแบบนี้นะคะ เราใส่กล่องแบบนี้เราก็ไม่ต้องห่อค่ะเราไม่ต้องห่อเหมือนที่เราไปซื้อในร้านนะคะ เขาไม่ได้ห่อนะคะ เมื่อกี้เราวางแนวนี้ใช่ไหมเนี่ยเราต้องตัดให้ตรงแนว ปูอัดเรานะคะเนี่ย ทำง่ายๆไว้ทานกันค่ะนี่เป็นไงคะเพื่อนๆฉ่ำๆหน้าตาดี กล่องนี้ย่าก็ซื้อจากแมคโครค่ะเพื่อนๆซื้อไว้ก็ตั้งนานแล้วเป็นปีละลูกชายเขาทำแซนด์วิชขาย แล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกขายแล้วเขาเปลี่ยนเขาทำไปขายที่ทำงานเขาอะค่ะเพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เอาไปใครที่ทำงานเช้าก็หิ้วไปค่ะ เห็นไหมทำง่ายๆตอนเช้าก็หิ้วไปเลยไปที่ทำงาน นี่ไส้ตุมๆค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาดี เดี๋ยวย่าจะทำอีกอันหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ได้ใส่ไส้อะไรเลยนะคะเราตัดก่อนค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ขนมปังเขาก็จะไม่ถูกกดใช่ไหมคะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็อันนี้ เราก็ทา ซอสไข่กุ้งเรานะคะมายองเนส ทาฉ่ำๆนะคะเราทานเองเนาะ เสร็จแล้วเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็แบถ้าเราชอบเยอะนะคะเราไม่ได้ขายเราทานเองนะคะ ใส่ให้เขาเต็มเลยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้วางนะคะ เหมือนกันเลยอันนี้ก็ทำอย่างนี้ ค่ะแล้วก็วาง ใส่เยอะๆเดี๋ยวอันนี้น้อยหน้า <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมแค่นี้เองแล้วก็ แปะไปค่ะถ้าเราอยากชอบฉ่ำกว่านี้หรือกลัวเขาไม่ติดก็ทาไปเพิ่ม นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ ยำสาหร่ายค่ะใส่ไปเลย ชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เรานะคะ อันนี้แบบไม่ตัดนะคะเขา จะดูฟูมากเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะแบบ เหมือนว่า ถ้าเราขายอะค่ะเห็นไหมคะ อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวย่าจะใส่กล่องให้ดูค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะดูว่า ปูอัดเราเต็มอันนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเราใส่แบบนี้นะคะ สาหร่ายเยอะปูอัดเต็มอัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำขายนะคะเพื่อนๆเขาก็จะดูน่าทานนะคะย่าปิดแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็เอามาทาเอาบีบมายองเนสนะคะ ตักไข่กุ้งใส่แล้วก็ ใส่ของสำเร็จรูปเนี่ยค่ะทำง่ายๆ เห็นไหมเราไม่ต้องไปซื้อเขาทานอันตั้ง 20-30 บาทนะคะ ง่ายง่ายง่ายจริงๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆทั้งง่ายแล้วก็รสชาติเหมือนกันเป๊ะเลย เมื่อก่อนย่าก็ซื้อเขาทาน เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อแล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกชายทำนะคะ แล้วก็เราก็มาเรียนรู้ว่า มันแบบทำง่ายถูกสะอาดทานเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะทานก็ไปเวฟทานร้อนทานเย็นทานแบบนี้ก็ได้ค่ะ บางคนชอบร้อนก็แกะออกมาเวฟนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบ ลองไปทำทานกันดูนะคะเผื่อเด็กๆที่บ้านจะชอบนะคะ เราไปทำงานก็ตอนเย็นเราก็ห่อไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาใส่กล่องใส่ทัพเปอร์แวร์อะไรเราก็ได้ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เช้ามาเราก็เอาไปทำงานได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ